พรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้อาร์เซนอลต้องไม่แพ้ ผมขอเปิดคลิปแบบนี้เลยนะครับ เพราะพูดตรงๆนะ วันนี้ผมซีเรียสผลของอาร์เซนอลมากกว่าผลของแมนยูที่ผมเชียร์ซะอีกนะครับ แล้วทำไมผมถึงซีเรียสคู่อาร์เซนอลมากกว่าคู่แมนยูซะอีก เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังกัน ก่อนอื่นใครก็มาดูคลิปนี้แล้วชอบ กดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะ และเดี๋ยวคืนนี้นะครับสองทุ่มครึ่งโดยประมาณ เราเจอกันในไลฟ์นะ เดี๋ยวมาวิเคราะห์แบบเจาะลึกมากกว่าในคลิปนี้นะครับ โอเค เริ่มต้นด้วยคู่ไหนดีท็อตแนมฮอสเปอร์ก่อนแล้วกันครับ สเปอร์จะบุกไปยังคริสตัลพาเลซนะครับ สเปอร์เนี่ยลุ้นพื้นที่ top four นะ ส่วนพาเลซเนี่ยต้องการแต้มเพื่อนหนีจากโซนตกชั้นนะครับ ก็ คู่นี้ง่ายๆครับไม่มีอะไรต้องซีเรียสครับ คุณภาพผู้เล่น ฟอร์มการเล่นสถิติเจอกันทั้งหมด สเปอร์เป็นต่อทุกเหลี่ยมมุม จะเป็นรองอยู่ก็แค่เรื่องเดียวครับ นั่นก็คือสเปอร์ได้พักน้อยกว่า คริสตัลพาเลซแต่กลางสัปดาห์เนี่ยสเปอร์ก็พักมานะครับ ก็หมุนเวียนผู้เล่นค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าจะมองมุมไหนครับสเปอร์ชนะครับ อาจจะชนะแบบไม่ clean sheet นะ สองหนึ่ง สามหนึ่ง ว่ากันไปผมมองว่าคู่นี้มี สาม ลูกเป็นอย่างน้อยครับ สเปอร์ชนะครับ คู่ต่อมาเชลซีกับ นิวคาสเซิลเอาจริงๆคู่นี้ผมเลือกเชียร์ไม่ถูกเลยนะ ความเป็นจริงผมอยากให้เสมอนะครับ เพราะว่าถ้าเสมอดีต่อแมนยูทั้งคู่ ถ้าเชลซีชนะ แมนยูจะตามเชลซีหกแต้ม ถ้าเชลซีถ้าแมนยูแพ้นะ หรือถ้าเชลซีเสมอเนี่ย ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ไม่ว่าจะแมนยูจะแพ้เสมอชนะ คู่นี้จะหนีแมนยูไปไม่ห่างครับ เพราะตอนนี้แมนยูตามหลังทั้งนิวคาสเซิลแล้วก็เชลซีนะ แต่ ถ้าไม่นับความรู้สึกส่วนตัวที่อยากให้มันเสมอกันเนี่ย ผมก็มองว่าเชลซีมีโอกาสชนะสูงกว่า เพราะอะไรจริงๆเชลซีในบ้านฤดูกาลนี้ไม่ดีนะครับ สี่ นัด นะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง จาก สิบสอง แต้มเชลซีเก็บได้แค่ ห้า แต้ม ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำถือว่าไม่ดีครับ แต่เรามองไปทันนิวคาสเซิลครับนิวคาสเซิลหลังจากที่ฟอร์มดีในบ้านล่าสุดคาบ้านไปแล้ว เกมเยือนครับ เสมอบอร์นมัธชนะวูฟแฮมตัน ซึ่งวูฟแฮมตันณวันที่นิวคาสเซิลเจอฟอร์มแบบอย่างแย่เลย นอกนั้นต่อมามาเสมอ อ่ามาแพ้ฟูแล่มแล้วก็มาแพ้มาเสมอกับเอเวอร์ตันนะครับ ก็ต้องบอกว่าเกมเยือนนิวคาสเซิลแย่กว่าในบ้านของเชลซีซะอีกนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองแล้วเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าเชลซีเองก็จะไม่คาเอ้จะไม่ clean sheet เหมือนกันครับ แต่เชลซีจะชนะนิวคาสเซิลได้ หนึ่ง ประตูเป็นอย่างน้อย ก็อาจจะ สองหนึ่ง หรือ สามหนึ่ง ครับ เชลซีก็จะชนะเหมือนกันนะ ต่อมาครับแมนยูไนเต็ด เอาจริงๆ ถ้าเราดูแค่สถิติการเจอกันเนี่ยสองปีล่าสุดนิวคาสเซิลเอ้ย เวสต์แฮมชนะแมนยูทั้ง สอง ปีนะครับ ปีที่แล้ว สองศูนย์ ปีก่อน หนึ่งศูนย์ แต่ผมไม่สนใจเรื่องสถิติครับ ผมเอาฟอร์มตอนนี้ แม้หลายคนจะบอกว่าแล้วแมนยูมึงฟอร์มดีตรงไหนวะ แต่ถ้าเราไปดูนะครับหลังจากที่แมนยูไนเต็ดแพ้สเปอร์มาเนี่ยแมนยูใน สี่ แมตช์ล่าสุดเยือนไปถึง สาม นะครับ แล้วเกมเยือนในแต่ละนัดไม่ใช่ง่ายๆนะ เยือนปอร์โต้ เยือนวิลล่า แล้วก็เยือนเฟเนบาเช่ครับล่าสุด ก็มีในบ้านแค่นัดเดียวคือเบรนท์ฟอร์ดซึ่งชนะได้ และอีก สาม เกมที่ผมพูดมาเนี่ย ทั้งปอร์โตแอสตันวิลล่าและเฟเนบาเช่ที่ผมมองว่ายากกว่าเวสต์แฮมวันนี้แมนยูไม่แพ้เลยนะครับ สี่ เกมล่าสุดหลังจากที่แพ้สเปอร์มาแมนยูไม่แพ้ใครเช่นกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าสถิติในบ้านเวสต์แฮมเวสต์แฮมจะดีกว่า ผมมองว่าฟอร์มของแมนยูวันนี้ถึงจะไม่ได้ดีมาก แต่ก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดจะแพ้เวสต์แฮมครับ ผมมองมุมแมนยูเสมอหรือ ชนะเลยนะ เพราะเวสต์แฮมช่วงหลัง ห้า นัดล่าสุดไม่มีนัดไหนที่พวกเขาไม่เสียประตูครับ วันนี้แมนยูจะยิงได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตู หรืออาจจะ สอง หรือ สาม สกอร์ที่คาด หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หรือ สองหนึ่ง เผลอๆมี สามหนึ่ง นะ โอเค คู่สุดท้ายครับบิ๊กแมตช์เลยคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ มองทุกมุมครับลิเวอร์พูลได้เปรียบหมดครับ อาร์เซนอลได้เปรียบอยู่แค่ สอง ข้อในมุมของผมนะ หนึ่ง ได้เล่นในบ้าน สอง สดกว่าครับ เพราะคุณแข่งก่อน แข่งก่อนแล้วเจอชาตาโดเนตไม่พอ คุณไม่ต้องไปไหนเลย คุณเล่นอยู่ในเอมิเรตสเตเดียมทั้งกลางสัปดาห์และวันนี้ ในทางกลับกันลิเวอร์พูลเนี่ยกลางสัปดาห์ก็แข่งช้ากว่าและบุกไปเยือน ไลป์ซิกนะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องเยือนอีกพักน้อยกว่าแถมเดินทางเยอะกว่า วันนี้อาร์เซนอลได้เปรียบในแง่ของ ความสดแต่นอกนั้นนะครับ สภาพผู้เล่นความมั่นใจโมเมนตัม ฟอร์มการเล่นลิเวอร์พูลดีกว่าทุกเหลี่ยมมุมครับ ถ้าให้ผมพูด สั้นๆเลยผมก็คิดว่าลิเวอร์พูลจะเสมอหรือชนะ แต่ครับลิเวอร์พูลเองนะครับไม่ได้เล่นดีในทุกนัดนะ ถ้าพวกเขารักษามาตรฐานการเล่นอย่างไลป์ซิกเจอคริสตัลพาเลซในครึ่งแรกหรือหลายๆนัดได้ ผมมองว่าลิเวอร์พูลจะเสมอหรือชนะเลยครับ แต่ถ้าเกิดลิเวอร์พูลวันนี้ลงไปสนามแล้วเนี่ยด้วยความที่พักน้อยกว่าท่านล้ากว่า แล้วเล่นได้แบบที่เจอวูล์ฟแฮมป์ตัน ผมก็มองมุมที่อาร์เซนอลจะเสมอหรือชนะด้วยเช่นกัน แต่ถ้าทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ผมอยากให้คู่นี้เสมอหรืออาร์เซนอลชนะนะ ขอพูดตรงนี้แล้วผมอยากให้อาร์เซนอลชนะ ด้วยความที่ผมอยากให้การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอ่ะมันเป็นม้าสามตัวไปเรื่อยๆครับ ผมยังไม่อยากรีบตักอาร์เซนอลออกตอนนี้ เพราะถ้าอาร์เซนอลคาบ้านวันนี้ เจอลิเวอร์พูลทิ้งไปเจ็ดแต้ม เจอซิตี้ทิ้งไปหกแต้ม แทบจะปิดประตูเลยครับที่อาร์เซนอลจะกลับมาได้ลำพังตามลิเวอร์พูลก็หนักอยู่แล้ว ถ้าต้องมาตามซิตี้หกแต้มอีก แทบจะหมดโอกาสได้แชมป์เลย เอาง่ายๆครับ เอาให้คุณเป็นคนนำซิตี้หรือแต้มเท่าวันนี้ระยะยาวคุณยังเป็นรองซิตี้ครับ ต่อให้เขาจะขาดเดอบรอยขาดโรดี้ถ้าคุณตามซิตี้หกแต้มวันนี้ ฟันธงเลยอาร์เซนอล มันจบแล้วครับนาย เพราะฉะนั้นวันนี้ครับอย่างแย่คุณต้องไม่แพ้หรือถ้าจะให้ดีชนะไปเลย และสุดท้ายครับ พรุ่งนี้ผลของคู่นี้ถ้ามีการแพ้ชนะนะ กัปตันจะได้กินหนังเป็ดหรือคุกกี้อาร์เซนอลนะครับ แฟนอาร์เซนอลหรือแฟนลิเวอร์พูลถ้าคุณแพ้ห้ามโกรธลูกชายผมนะ กดติดตามช่องให้ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันสองทุ่มครึ่ง